มาทำยำเส้นเล็กกุ้งสดแซ่บๆกันครับ
ก่อนอื่นเนี่ยต้องไปซื้อวัตถุดิบหลักกันก่อนเลยครับ นี่เลยพระเอกของเรา
น้ำปลาร้าพาราไดซ์อันนี้ขาดไม่ได้เลย
และอย่าลืมซื้อกุ้งผักชีฝรั่งและก็พริกเพื่อเพิ่มความแซ่บด้วยครับ
ขั้นตอนแรกใส่น้ำตาลเคี่ยว
ตามด้วยน้ำปลาร้า
ใครชอบนัวๆเนี่ยก็ใส่เยอะๆหน่อย
ตามด้วยมะนาว
จากนั้นใส่เส้นเล็กที่ลวกแล้วลงไปเลย
และใส่ท็อปปิ้งได้ตามใจชอบเลย
ใส่หอมแดง
ผักชีฝรั่ง
มะเขือเทศด้วย
ปิดท้ายด้วยกุ้งครับ
คนให้เข้ากัน
ตักใส่ถาดพร้อมกินได้เลยครับ
เสร็จแล้วหน้าตาน่ากินมากมาชิมเลยครับ ไปครับคำโตๆ กุ้ง เส้นเหนียวนุ่มกุ้งเด้งๆรสชาติจัดจ้านแซ่บมากๆเลยครับน้ำปลาร้าพาราไดซ์ by ปลาหมึกกลิ่นหอมมากไม่คาวเลยอร่อย เด้งมาก อร่อยต้องลองเลย โค้กใช้เป็นน้ำปลาร้าพาราไดซ์สูตรแซ่บนัวนะครับสูตรนี้ทำได้ทุกเมนูเลยทุกขวดเนี่ยผ่านการพาสเจอร์ไรซ์มั่นใจในความสะอาดมาตรฐานแบรนด์ปลาหมึกได้เลยครับเขามี2สูตรนะครับอีกสูตรเป็นสูตรแซ่บโหน่งอันนั้นรสชาติเขาจะเข้มข้นหน่อยเหมาะกับคอปลาร้าตัวจริงเลยเพื่อนๆลองซื้อมาทำตามกันดูนะครับน้ำปลาร้าเขาเด็ดจริงแนะนำเลยแล้วเพื่อนๆเห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมงฝากคอมเมนต์บอกโค้กด้วยนะครับ